สวัสดีครับทุกๆคนมาพบมาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ ในเพจ กรกาฬสินธุ์ FC นะครับมาเจอกันวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม 65 นะครับ วันจันทร์ก็จะมีตำลาวนะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับตรงๆนะ วันนี้ก็จะได้ไปต่อนะครับและที่สำคัญเดี๋ยวจะให้ดูรัฐบาลชุด เน้นชุดรวยนะครับใครเข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์แล้ว ขอให้มีโชคมีลาภนะครับให้ร่ำให้รวย นะ สบายดีครับพี่น้องสปป.ลาวนะครับมื้อนี้แนวทางบ้านเฮาเด้อพี่น้อง นะว่างเข้ามาเบิ่งนะครับ หลังจากงวดที่แล้วนะครับก็มาเต็มๆนะครับ เพราะว่าตัววิ่งตัวลูดตัวเจาะครบเสร็จจะเอาแบบ6ตัวก็มาลางนะครับจะเอาแบบ4ตัว ก็มานะครับนะ บ่ทำให้ผิดหวังมื้อนี้เป็นตัวใดก็แวะเข้ามาเบิ่งพี่น้องนะครับและสวัสดีพี่น้องปองปายบ้านเฮาครับมา พบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ นะสำหรับ แนวทางรัฐบาลผู้ใดเพื่อท่านเห็นกับ ห้ามพลาดนะครับในไลน์นี้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวสิได้ให้ เบิ่งกันนะครับได้เบิ่งกันเพราะว่าในระบบ นะเขาคือสิ เปิดให้เล่นแล้วนะครับเขามาเบิ่งกันนะครับ และสวัสดี FC ที่รักทั่วประเทศนะครับมาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับในเพจกรกาฬสินธุ์ FC นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝาก นิดหนึ่งนะครับนะ แจ้งหน่อยว่ามีเสียงไหมนะครับมีเสียงไหม รู้สึกว่า มันไฟสัญญาณไม่ขึ้นนะครับฝากหน่อยมีเสียงไหม มีหรือเปิด นะมีเสียงไหมครับมีเสียงไหม คุณพรมีเสียงนะครับโอเคเพิ่งเปิดใหม่เมื่อกี้นะครับ ไฟมันไม่ขึ้นนะครับชัดเนาะนะ ทักทายกันนะครับทุกคนนะภาพชัดเสียงชัดไหมอยู่แถวไหนกันบ้างเนาะพี่น้อง ยินดีครับคุณอัญชรี พนมไทย คุณณัฐพรนะครับ คุณเฉลียวนะครับคุณทองบางปิ่นใจนะครับคุณรัตนิดา นะครับ คุณอะไรนี่ มิมิ <laughs> เป็นยังไงครับ ภาพเสียงไหมนะ คุณสกาวเดือนบอกไปแล้วนะครับ สายด่วนฮานอยนะ วิ่งรูด 1 นะ คุณเปรมิกานะครับ คุณจุรานะครับ ที่เข้ามาทักทายแจ้งผล คุณรัชดาอยู่กทม ชัดนะครับ ชัดไหม คุณเมย์นะครับ คุณสัญญารักษ์นะครับ เสียงชัด เสียงชัดนะคะ คุณเมย์ชัดนะครับ ถ้าชัดมันก็โอเคนะครับ การสื่อสารมันก็เข้าใจตรงกันนะครับ ระหว่างผู้สื่อกับผู้รับนะ ผู้สื่อก็พูดอยู่คนเดียว มันไม่สามารถได้ยินเสียงตัวเองนะครับนะ ต้องเข้ามาฟังหรือมาดูไลฟ์เหมือนกันกับทุกคน ต้องเข้าไปอีกเครื่องนะครับ ถึงจะสามารถเห็นตัวเองเหมือนกันนะ อยู่สา คุณวิไลวรรณ อยู่สารคาม อยู่ที่ไสน้อ สารคาม อำเภอหยังน้อ ฟังซี่บ่ <laughs> ฟังซี่แดนกับร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์บ่ครับ อยู่แถวใด เมื่อกี้ขอแชร์นิดหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวขอแชร์ไปยังเพจ อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ฝนตกดีมาเนาะ ทางบ้านเฮา ตกบ่ครับ นะ ฝนตกไปเนาะนะครับ งวดที่แล้วลาวเนาะ ใครจวดจ้าดบ้างนะครับ หวยลาวพัฒนานะ งวดที่แล้ว ในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าทำเทคนิคโดยเฉพาะหวยลาวนะครับนะ จันทร์ พุธ ศุกร์นะครับ ทำเทคนิค 3 วันติดนะครับ สำหรับหวยลาว ล่าสุดนะครับ ล่าสุดให้วิ่งรูด 7 เน้นนะ ตัวเจาะก็เป็น 79 นะครับ ก็มาตรงๆ ส่วนพี่น้อง สปป.ลาวนะ แต่บางแห่งก็เอา 6 ตัวนะ 2 ตัวล่างเป็น 75 นะครับ 75 ก็เป็นตัวเน้นนะครับ 6 ตัวก็มานะ สำหรับลาวงวดที่แล้วนะครับ จะเอาแบบไหนก็มาหมดนั่นแหละนะครับ เพราะว่าถ้ารูด ถ้าเจาะก็ยังมาทุกตัวนะครับ นะ เจาะก็แบบ 6 ตัวก็ได้นะครับ เอาแบบ 4 ตัวล่างก็ยังได้นะครับ นะ ลาวมาเต็มๆ คุณวิไลวรรณ ถูกกับเขาบ่เนาะ <laughs> ได้ไหมนะ ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับทุกคนนะ ดีใจด้วยนะครับ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างตระเวนทำบุญนะครับ โดยเฉพาะรัฐบาลเดี๋ยวจะเกิดความมั่นใจนะครับ ถือว่าทำใหญ่เยอะอยู่ ก็ขอขอบคุณ FC นะครับนะ สมาชิกในห้องไลน์ของอาจารย์ที่ร่วมบริจาค สมทบนะครับ ทำห้องน้ำห้องสุขานะครับนะตามกำลังศรัทธา8 บาท 9 บาท หรือตามเท่าไหร่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนคือทำเพื่อเป็นการหยอดกระปุกเพื่อเป็นการส่งเสริม การทำห้องน้ำเนี่ยนะครับนะเป็นสิ่งที่ได้บุญกุศลแรง เป็นที่ปลดปล่อยทุกข์ของทุกๆคนนะครับทุกคนจะไปไหนมาไหนอันดับแรกนะครับ ต้องเดินหาห้องน้ำถูกไหมครับปวดขี้ปวดเยี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ <laughs> นะครับมองหาเป็นที่ปลดปล่อยทุกข์นะได้บุญกุศลแรงนะครับใครทำได้นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับนะ เฮงเฮงรวยรวยปังๆในงวด วันที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับสำหรับคนที่ร่วม ทำบุญกับอาจารย์นะครับก็อาจารย์เขาบอกแค่ไม่กี่ ชั่วโมงนะครับบอกไป วันเสาร์ช่วงหลังฮานอยออกนะครับต่อไปรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยนะรัฐบาลไทยประจำงวดวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ในเพจ กรกาฬสินธุ์ FC นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตามนี้นะก่อนนะครับเดี๋ยวเทสไปทีละ step จะได้อธิบายให้ นะครับเด่นอยู่2ตัวคือ0และ2นะครับตัวเจาะ นะครับ ภายในแต่ละหลักนี้นะก็เกิดความมั่นใจน่าจะมาหลักหนึ่งมาบนหลักหนึ่งมาล่าง นะระหว่าง0กับ2นะครับ นะอันนี้คือรวมนะครับ คือหลักละ4หาง แต่อาจารย์ไม่ตัดนะครับ หมายความว่า เป็นคนเล่นเองจะไม่ตัด นะแต่จะเป็นหนักในชุดที่ตัดก็คือหมายความว่าชุด3ตัว นะครับ3ตัวก็คือชุดเลขท้ายเลข3ตัวเลขท้ายเลข3ตัวก็คือชุดรวยนั่นแหละครับนะ ก็คือชุดนี้นะครับสำหรับคนที่ งบน้อยนะครับชุด3ตัวก็คือชุดรวยนะครับเน้นเลขท้ายเลข3ตัวชุดรวยนะครับ 3หางนี้นะครับ0 4 2 3และ24นะครับ นี่ฮะ ชุดนี้สามารถเล่นบนล่างนะครับไม่ใช่ว่า3ตัวเล่นเฉพาะบน นะคือเอาตัวเด่นจริงๆที่ว่าจะมานะครับมาใส่ นะบางคนไปหาซื้อลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่ถ้ามา2ตัวมันก็ได้ล่างด้วยถ้าเราไปซื้อบนดาดฟ้าเข้าใจเนาะ มันก็จะได้ ถ้าออกมาใต้บาดาลเราจะได้2เด้งทั้งลอตเตอรี่นะครับ ชัดไหมเนี่ยทำไมเบอร์ นะครับตามนี้ชุดรวย ทุกคนจำเลข3หางนี้ให้ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาเทียบให้ ว่ามันชนกับอะไรบ้าง จำเนาะทีละสเต็ป ส่วนหางเดี๋ยวนะส่วนหางแรกนะครับ204นะครับอาจารย์ไปทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์ นะครับ เป็นซองเลขมงคลนะครับแผ่นทอง นะ มันจะมีหมายเลขนะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อาจารย์เลยว่า ในส่วนของ04เนี่ย มันมาตรง นะ และก็สูตรของ0เนี่ยมันก็เน้นอยู่04และ02นั่นแหละครับเลยเป็น204นะเพราะมันชนนะครับ นะลองเอาไปพิจารณาอันนี้คือหางแรก ส่วนหางที่2เลข CMC นะครับที่มาล่างข้างก่อนแต่ครั้งนั้นไปที่วัดหลวงพ่อสมหวัง ได้มา2ตัวล่างตรงๆนะครับเป็น CMC แต่ชุดนี้นะครับก็ได้ CMC แต่เป็นคนละที่นะครับก็ ขอเหมือนกันนะครับก็เป็นหางที่2นะครับชุดรวยก็คือชุด523ใช่ไหม ก็คือตัวนี้นะครับทุกคน23ส่วน24นะครับหางสุดท้าย ยังไม่ได้ถ่ายไว้อยู่ในเครื่องนั้นนะครับก็เป็นเลขชน อ่างน้ำมนต์แล้วก็ เป็นเลข ฝันเหมือนกันนะครับทุกคนนะอันนี้คือในชุดรวยนะครับก็มีความเป็น ไปได้ และอีก นะ ตัวนะครับ นะก็คือการทำพิธีสวดอัดยัด ธูปของตัวเองนะครับออกก่อนเลขปลดหนี้ นะครับมันก็จะชน กับ เนี่ย ที่หลวงพ่อนะครับติดเลขมงคลให้นะครับคืออาจารย์ไปปีที่แล้วก็น่าเป็นเดือนเมษานะครับติดให้58ออก58ล่าง และก็เพิ่งจะไปเมื่อ ครั้งก่อนนะครับ ก็เป็น ตัวนี้นะครับ ลองเอาพิจารณาเนาะแต่มันไม่อยู่ในสูตร ไม่อยู่ในสูตรนะครับ แต่จะลองเอาไปให้ทุกคนดู